สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมื้อนี้ ออกมาทงตะเช้าครับ ก็ถือโอกาสถ่ายวิดีโอให้ เพื่อนๆได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ ครับบรรยากาศตอนเช้าก็สิเป็นจังซี่แหละครับ ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเขากำลังสีม่านครับกำลังสีซัดม่าน นี่ก็เป็นหนองของ พ่อในหลักของเจ้าของนี่ละ ครับ ครับ นี่ก็ ครับเขาก็งามปีนี้ครับเขางามอยู่น้ำดีหลังจากที่ สี่หามือเมื่อกี้ ฝนมันตกหนักครับ ฝนตกหนักครับอีหลีครับ ครับเขียวสุดทุกหูตาครับเขาก็มาแล้วครับเริ่มมาแล้วนี่ครับฝนตกคักไหล คันแท้กะขาดครับ <laughs> คันแท้กะขาดภาพเบิ่งคันแท้ขาด นะครับ ก็ขาดหลายหมองครับคันแท้ก็เลย เพราะว่าน้ำมันมาหลายมันก็ขาดธรรมดาครับขาดสู้ให้สู้หน้าพุ่นละครับ ครับ เอาอยู่หน้าอยู่ทงครับ เอา เฮ็ดหน้าน้ำแล้วก็เฮ็ดแนวอื่นไปน้ำครับบ่แม่นว่าเฮ็ดหน้าอย่างเดียวครับ ทางสาทางหยังก็ มีแนวเฮ็ดอยู่ครับบ่มี เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องเลี้ยงปลาครับ สานี่ มาแล้ว6-7 ปีครับสานี่ครับก็ใหญ่เติบครับกว้างเติบครับเห็นมั้ย ปลาหลายปีนี้ครับแต่ปลาหลาย ครับ นี่ครับ เป็นกระชังเลี้ยงปลาเขาครับ ครับ ครับ บ่อนี่เป็นบ่อปลาดุกครับ บ่อนี่ครับ บ่อนี่เป็นบ่อปลาดุก ก็ เลี้ยงไปน้ำขันใหญ่มากก็ขายก็เลี้ยงกินนี่แหละครับเห็นไหมครับปลาดุกครับ เริ่มขึ้นหัวมากแล้วครับเห็นไหมครับนะครับ บ่รู้ว่าสิรอดบ่รอดก็เลี้ยงไว้นี่แหละครับ <laughs> บรรยากาศ มาเบิ่งกระชังนี่ครับบ้าน กระชังนี่แม่นปลานิ่นครับนี่ครับ กระชังนี่เป็นปลานิ่น ปลานิ่นกับปลาทับทิมผสมกัน ได้เลี้ยงน้ำกันได้นะ นี่ครับ ก็ ผมก็เลี้ยงไว้ กระชังละ200ตัว อันนี้ปลาดุกก็200ตัวปลาทับทิมปลานิ่นตัวนี้อาจจะ400ปนกันไปครับ กระชังนี่ครับ ส่วน กระชังนี่ก็เป็น น่าจะเป็นซัมมาปีครับสู่ป่าครับ มีปลานิลปลาดุกเพราะว่าปลาดุกมันลงตรงผมก็เอาปลาดุกมาเลี้ยงไว้ ก็มาเทไว้นี่นะ ปลาคอก็มี เฮ้ยปลาคอบ่มีบ่ได้มาลงมีปลานิลกับปลาดุก ส่วนปลาคอผมก็เอาลงไว้นี่วัดครับปลาช่อนเฮานี่แหละปลาคอครับนี่ครับ บรรยากาศเฮาก็เป็นซี่แหละครับ ครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ บรรยากาศบ้านเฮา ก็เดี๋ยวถ่ายวิดีโอแล้วผมยังสิมาให้อาหารมันครับเพราะว่ามันค่าถือกล่องมันต้อง ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไก่ครับบัดครับ เลี้ยงไก่นำต่อ นี่ครับคอกไก่อยู่ทางพี่ครับ มันอาจสีแฉะหน่อยเพราะว่าฝนเพิ่งตกแล้ว ครับ นี่ก็เป็นเนี่ย ปลูกไว้ซูแนวแล้วครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นต้นหมักทุเรียนครับนี่ครับ นี่ครับทุเรียน ปลูกไว้ว่าหัวสิกินน้อยว่าก็ปลูกไว้ครับ ทุเรียนปลูกไว้2ต้นครับ นี่ก็เป็นต้นหมักฮงครับที่พ่อเพิ่นปลูกไว้ นี่ก็เถียงที่พอเพิ่นอยู่ นี่ไฟหอดนะครับไฟฟ้าหอดเบิดเพราะว่าเจ้าของก็ต่อมานะ อันนี้ครับมันว่าน้ำมันมาหลายมันก็ขาดเบิดกันทงกันแท้ครับน้ำก็บ่มี แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่า เขามันม่านแล้วนะอีกวันเดือนหนึงก็สิได้เกี่ยวแล้วนะอันนี้ก็เป็นเขากลางเขาเจ้ากลาง มันก็สิถอกเร็วกว่าปกติ นี่ครับเลี้ยงไก่ ไก่ก็หลาย ขึ้นกับต้มไปตัวนึงเลี้ยงงูเลี้ยงพวกไป ครับคนครับหลายไก่ นี่ก็เป็นงัวครับ งัวก็มี งัวอยู่นี่มี6ตัวครับ พอคนมาแตาเช้าแล้วล่ะ มาตัดหญ้าให้งัวผมก็มาว่าท่านออกตื่นสวยมั้งเมื่อยหลายเมื่อยยังม่วน <laughs> นอนอย่างเดียว ครับ ไม่จริงไหมเนี่ยล่ะครับ มาจังม่วงแล้ววะ บ่ อ๋ออันนี้พ่อแล้วบ่อันนี้พ่อแล้วบ่ อ๋อ เราค่อยเอาไปให้กินก็ได้ข้าวคุณ ครับนี่ครับ ชีวิตชาวไร่ชาวนาครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงงัวเลี้ยงไก่ไปไว้เลี้ยงเป็ดก็มีครับเป็ดก็มี เป็ดจริงๆที่นี่เคยเลี้ยงไว้ หลายตัวเลยครับ500-600ตัว เป็ดบาบารี่แต่ว่าน้องสาวเพิ่นเลี้ยงผู้เพิ่นเลี้ยงเพิ่นเสียไปเพิ่งทำฌาปนกิจแล้วประมาณมื้อสองมื้อนี่นะครับ งัว อยู่ทงอยู่ทา <laughs> สมุนหน่อยฮะสมุนหน่อย นอนแตะอยู่หมองเงินนั่นเด้สมุนหน่อย นอนแตะอยู่หมองเกียร์ขี่เจ้าของนี่แหละบ่ฮู้ว่าจุดประสงค์คือหยังเพื่อน สามตัว <laughs> เห็นป่ะครับ สมุน <laughs> โอ้ยบ่คือหมู่คือพวกเขาเพื่อนหญ้ามีก็บ่ลงมากินเด้ <laughs> กบคืองัววะหมุนตะตม <laughs> มือ เพื่อนล่ะ <laughs> ยุ่งนี่ฝันรถบ่ได้กินดอก <laughs> อันนี้แม่ลูลูตัวนี้แม่ลูลูถ้าในผสมอยู่นาที่ขึ้นแล้วล่ะมันบ่ได้ออกจากคอกจักเทื่อ บ่ฮู้ว่าสิใส่พอใดคือกันนะ อัน ได้ลูลูก็ละลูก KF31 กับพุ่นละลูกเพิ่นพูนนอนเสยตุ้ยพุ่น บ่สนใจฮอดหญ้ามันอิ่มหลาย นี่ล่าๆเท่านั้น อันนี้เนาะแม่ซอนยาอันนี้แม่ซอนยาแม่ซอนยานี่ แม่ไอ้ ลูกแฝดตัวได้ลูกแฝดล่าสุดนี่เลยลูกแฝดลูกSK535 กระทิงแดง นั่นแหละครับลูกเพิ่นกันนอนอยู่หั่นละสองตัวนี่แหละ มันมีน้องลิลลี่ตัวหนึ่งลูก KF ลูกตัวนี้นี่ลูกตัวนี้ตัวหนึ่งนอนสามตัวอยู่หั่น สองตัวมันคู่แฝดของแม่นี่แต่ตอนนี้ เพิ่นน่ะท้อง CY เด้ ท้อง CY 096นี่ตัวนี้นี่ แม่นี่ท้อง CY อยู่ ส่วนแม่พุ่น กะ ซื้อล่าล่ากะเนื้อหนังมาเต็มเหมือนกันนะตัวนั้นครับเฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วครับ มันก็บ่ลุกได้ล่ะลุกมาแล้วล่ะ ลุกกินยา ครับเดี๋ยวจะพามาเลาะเบิ่งทางพี่ครับมาเบิ่งสวนเบิ่งไห้เบิ่งสวนน้ำ นี่ครับไก่ครับ ไก่ที่เลี้ยงไว้ครับ นี่ครับ ลุกเวลาล่ะกินยาลุก ลุกไหม ลุกไปกินยา โซ่ตัวนี้ไหมล่ะเนาะ พุ่นไปกินยา งัวก็เลย ไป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 เดี๋ยวก็สิได้ออกคอกละแดดมามีแดดมันกำก็สิให้ออกอยู่ออกคอกอะนอนอยู่นี่ก่อน ครับงามบ่ครับ งัวตัวนี้ตัวแม่เด้ครับน้องลาลานี่ตัวแม่ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยครับได้ว่ามันจังไดเพราะว่าก็อยากปล่อยออกอยู่มันหลายตัวครับ ไปแล้วครับว่า ครับ ก็สิขังไว้ก่อนครับอยากได้ขี่ได้หยังมันไว้ใส่ให้ใส่สวนนะครับ สิพามาเบิ่งพี่ เนี่ยปูมาใส่ปู <laughs> ปูนะ <laughs> โอ้ย ง่วง กินมันตัวนี้ ครับนี่ครับ มัดเบิ่งข้างหลังมันครับบัดมันเบิ่งข้างหลัง งัวเขาจะว่าเบิ่งข้างหน้าบ่งามให้เบิ่งข้างดากมันเขาจะว่า เบิ่งท้ายเบิ่งหยังเขาจะว่าเบิ่งงัวให้เบิ่งท้ายมันเด้ เพราะว่า เบิ่งท้ายมันเต็มบ่ท้ายมันรีบบ่นะ เขาลักเบิ่งงัวนี่ นี่ครับ แม่ลูกแฝดนี่ บ่ปานใดเห็นบ่ครับดากมันครับเบิ่งสังเกตครับแต่แม่นี่ที่ว่า ล่าลานี่ดากมันเต็มครับ เวลาพ่อค้าเขามาเบิ่งงัวนี่เขาสิเบิ่ง ทุกส่วนของมันล่ะครับเบิ่งดงเบิ่งดากเห็นครับนี่ เบิ่งดากก็ได้ครับนี่สองตัวนี้ สองตัวนี้คือคู่แฝดกัน ตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ แม่เดียวกันกับแม่นี่แม่นี่แม่นี่หน่อยนี่ แม่ลูลูนี่นี่ คนละพอนี่ญาติกันนี่สองตัวเบิ่งสังเกตดากครับมันสีตันๆเนาะครับนี่ แม่นเลี้ยงไปนี่โอกาสที่แบบ ได้ราคากว่าไอ้สองตัวนี้ครับแต่ว่าตัวนี้สองตัวนี้ก็บ่ขี้ไล่ให้กัน เพราะออกมาเป็นคู่แฝดนะสิให้มันใหญ่ก็บ่ใหญ่แล้วมันสองตัวเนาะมันบ่แม่นตัวเดียว ครับนี่ครับนี่ฮะ ทีนี้มีหกตัวครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวน สวนนี่มันก็บ่แม่นว่ามีปลูกแนวเดียวเด้ครับ มีสวนไผ่ ไผ่ก็มี สวนยางยางก็สิประมาณจักต้นนึงวะ ยาง800ครับ700-800ต้นครับแต่ท่านได้กรีดดอกเพราะว่า มันก็ปลูกได้โดนแล้วล่ะแต่ว่ามันบ่ทันได้เพี้ยนเอาครับ มันบ่ได้เพี้ยนบ่ได้ใส่ปุ๋ยเพราะว่ามันยากหลายแนว ก็กะว่าพุ่นละอีกสัก2-3 ปียังสิกรีดครับให้มันใหญ่พอสมควรพุ่นละ ก็ต้นใหญ่อยู่ครับต้นยางครับนี่ฮะชีวิตชาวไร่ชาวนาชาวสวนเนาะ นี่ครับ ที่อยู่นี่ก็จะมี ยางแม่นบ่ ยาง มีต้นสักต้นสักก็มี ครับนี่ต้นไผ่ก็มีปลูกปะปนกันไปครับแต่ว่ายางสิหลายกว่าหมู่ ครับกล้วย มีครบเบิดซุแนวอยู่นี่ครับต้นกล้วยต้นหยังก็มี ครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ก็ปลูกปะปนกันไปครับ นี่ก็เป็นร่องรอยของการเลี้ยงเป็ดเก่าครับผมเป็ดบาร์เบอรี่ครับที่แต่ว่าขายเอาไว้เบิดแล้วล่ะเขาเจ้ากะมารับส่งถึงที่พุ่นละมารับถึงที่พุ่นละ ไก่ก็หลายครับไก่เบิดไก่ที่กินตามที่กิน นะครับ นี่ครับชีวิตชาวไร่ชาวนาชาวสวน ถ้าอยู่นี่กับบ่แม่นธรรมดา อุปกรณ์ครบคือกันทำมาหากิน มีเบ็ดมีขวาพุ่นละ ตู้เย็นก็มี ไฟฮอดอะนะ ครับ ครับมื้อนี้คนนอนเว้นก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะคันมัก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดบักกะโลง เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ